ใครตามหาเวนจูรี่นะคะ จัดมาให้อีกหนึ่งคันค่ะ คันนี้เป็นปี สองพันสิบแปด นะคะ ในราคาเพียง เจ็ดแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ใครที่ตามหาอยู่นะคะ รถเดิมเกรด เอ ค่ะ เป็นรถหน่วยงานปลดระวางนะคะลูกค้า รับประกันความสวยเดิมนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสีนะคะ หรือว่า โครงสร้างรถนะคะ เดิมๆ ใครที่สนใจนะคะ รถคันนี้อยู่สาขาสุราษฎร์ธานีนะคะมีทั้งหมด สี่ สาขาทั่วประเทศไทยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นกรุงเทพสุราษฎร์บุรีรัมย์นะคะ ลูกค้า ลูกค้าอยู่จังหวัดไหนของประเทศไทยก็แล้วแต่นะคะ มาออกรถกับเซลล์เอได้เลยนะจ๊ะ สำหรับลูกค้าที่มีประวัตินะคะ ออกรถเริ่มต้น หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ ประวัติดีและได้พอตัวรถจัดเต็มได้เลยค่ะ เรามาดูในส่วนของนะคะ ด้านหน้ากันก่อนเลยนะคะ นี่ค่ะ โคมไฟหน้าใสแจ๋วนะคะ ไฟตัดหมอกมีมาให้เรียบร้อยแล้วค่ะลูกค้า ปี สองพันสิบแปด เจ็ดแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะคะ รถผ่านการตรวจเช็คเปลี่ยนถ่ายของเหลวให้เรียบร้อยนะคะ ยางใหม่ทั้งสี่เส้นค่ะ เราเปลี่ยนยางตั้งศูนย์ให้เรียบร้อยเลยค่ะลูกค้า เป็นยางปี สองพันยี่สิบสี่ นะคะ ฟิล์มเดิมรอบคันค่ะลูกค้า ฟิล์มเดิมโรงงานนะคะ กันรังสี ยู วี ได้เป็นอย่างดีเลยนะคะ รถของเรานะคะ คัดรถวิ่งน้อยใช้งานน้อยมาฝาก รับประกันเครื่องยนต์กับเกียร์ให้ สอง ปีนะคะ หรือว่า สองหมื่น กิโลนะคะ ลูกค้า ไล่รอบคันกันมาก่อนเลยนะคะ เดี๋ยวเราค่อยไปดูภายในรถกันนะคะ นี่นะคะสำหรับรถคันนี้นะคะ ลูกค้ารอบคันร่องรอย การใช้งานมีบ้างเล็กๆน้อยๆนะคะ ไม่มีผลกับตัวรถนะคะ รับประกันว่ารถเดิมนะคะ ไม่มีพลิกคว่ำน้ำท่วมมาแน่นอนค่ะลูกค้า และให้ดูรอบคันก่อนนะคะ เป็น สามจุดศูนย์ จี นะคะคันนี้ นี่เลยค่ะลูกค้าจ๋า ใครที่สนใจนะคะ จะเอาไปทำป้ายเหลืองป้ายฟ้าเราก็มีไฟแนนซ์รองรับนะคะ ปรึกษาสอบถามกันเข้ามาได้ค่ะ เดี๋ยวน้องเอจะพาไปชมนะคะ ด้านในกันค่ะ เปิดมาที่คอนโทรลด้านหน้าก่อนเลยนะคะ ลูกค้า ภายในสะอาดสะอ้านนะคะ ฝ้าด้านบนก็ไม่มีรอยเจิมใดๆทั้งสิ้นนะคะ หัวน็อตนะคะ ตามจุดต่างๆก็คือได้หัวน็อตเดิม แล้วก็ ขอบประตูนะคะ ก็สามารถดึงให้ดูได้เลยนะคะ ไม่มีพลิกคว่ำน้ำท่วมมาแน่นอนค่ะลูกค้า นี่นะจ๊ะ ดึงให้ดูได้เลยนะคะ ใครดูรถไม่เป็นนะคะ ก็สามารถพาช่างมาดูได้นะคะ ไม่มีพลิกคว่ำน้ำท่วมแน่นอนนะคะอ่ะประกบชิ้นส่วนเดิมโรงงานจ้า สำหรับประตูนะคะ เปิดขึ้นลงได้สองด้านนะคะ เปิดกว้างได้เลยนะคะ ขึ้นลงสะดวกสบายนะคะ ใครที่มีญาติผู้ใหญ่นะคะ คนเฒ่าคนแก่นะคะ ก็สามารถขึ้นลงได้สองทางนะคะ เบาะโซนหน้าก็หมุนได้นะคะ นี่ค่ะ ให้ดูความใหม่ของตัวรถกันก่อนเลย เบาะด้านหลังนะคะ ลูกค้ามีทั้งหมดนะคะสามแถวนะคะ ด้านหลังสองแถวสี่ที่นั่ง แล้วก็สามที่นั่งเป็นเจ็ดนะคะ แล้วก็แปด เก้านะคะสำหรับเวนจูรี่จะนั่งได้เก้าที่นั่งนะคะสำหรับตอนหลัง แล้วก็นี่เลยค่ะ สภาพเบาะสวยๆตึงๆนะคะ ลูกค้า ไม่มีรอยขาดรอยเย็บนะคะ คือใครได้ไปราคานี้คุ้มมากๆนะคะ ปี สองพันสิบแปด นะคะ เจ็ดแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท อุปกรณ์เราก็มีมาให้ครบนะคะ คันนี้ยังได้ในส่วนของพรมเรียบร้อยเลยนะคะ นี่ค่ะ อันนี้เราก็มาดึงดูกันได้นะคะ ว่าขอบเดิมไหมนะคะ นี่ค่ะ นี่นะคะ ลูกค้าเดิมๆโรงงานนะคะ ต้องประกบชิ้นส่วนแบบนี้นะคะ ไม่มีบิดเบี้ยวนะคะ ถ้ารถคันไหนที่คว่ำน้ำท่วมมานะคะ รูกลมนี้จะไม่ตรงแบบนี้นะคะ จะเป็น จะเป็นรอยบิดรอยเบี้ยวนะคะ อันนี้ของเราก็คือปกติเลย ใครดูรถไม่เป็นสามารถพาช่างมาได้นะคะ ลูกค้าพาช่างมาได้เลย นี่นะคะ ระบบแอร์เราก็เช็คให้เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปดึงด้านโน้นกัน นี่จ้า สวยหรูดูแพงนะคะ ลูกค้าแต่ราคาไม่แพงจับต้องได้นะคะ ประวัติดีนะคะ ฟรีดาวน์ได้เลยค่ะ โปรขับฟรีสามเดือนมีให้นะคะ ดอกเบี้ยเริ่มต้นนะคะ สามจุดเก้าเก้า ค่ะสำหรับรถตู้นะคะ ลูกค้าเวนจูรี่ อ่ะ เรามาดูขอบต่างๆของตัวรถกันว่าจะสวยเดิมขนาดไหน อาร์ครูกลมประกบชิ้นส่วนเดิมนะคะ ลูกค้านี่จ้ะ นี่นะคะ ใครสนใจเวนจูรี่คันนี้นะคะ ก็สามารถโทรตรงมาได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สี่ ห้า เก้า แปด เก้า สอง ห้า หก นะคะ เซลล์เอ เสรีไทยรถสวยนะคะ ปรึกษายอดดาวยอดผ่อนก่อนได้เลยนะคะ ลูกค้าจะผ่อนระยะสั้นระยะยาวนะคะ สี่ปี ห้าปี หก ปีนะคะ ก็ปรึกษากันเข้ามาได้นะจ๊ะ นี่ค่ะส่องให้ดูได้นะคะ เบาะแถวหลังก็พับได้นะคะ ลูกค้า ช่องแอร์มีให้ทุกตำแหน่งเลยนะคะ สภาพเบาะแถวตอนกลางก็ตึงๆนะคะ นี่เลยค่ะ ออกได้ทุกจังหวัดของประเทศไทยนะคะ ไม่ว่าคุณจะอยู่จังหวัดไหนนะคะ ลูกค้า control ด้านหน้านะคะ คันนี้เป็นเกียร์ออโต้นะคะ ลูกค้า ออกได้ทุกอาชีพนะคะ ไม่ว่าคุณจะทำอาชีพอะไรอยู่นะคะ ถ้าสนใจเวนจูรี่คันนี้นะคะ ก็สามารถโทรตรงที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สี่ ห้า เก้า แปด เก้า สอง ห้า หก ปรึกษายอดจัดยอดผ่อนกับเซลเอก่อนได้เลยนะคะ ไม่ว่าคุณจะอยู่จังหวัดไหนของประเทศไทยก็สามารถมาออกรถคันนี้ได้นะคะ สามารถมาออกได้เลยนะคะ ทุกจังหวัด ลูกค้าที่ไม่สะดวกมานะคะน้องเอมีจับจองออนไลน์นะคะ เข้าบัญชีบริษัท สามพัน บาท ฝากเซ็นได้ทุกจังหวัดถ้าลูกค้าไม่สะดวกมานะคะ เรามีเจ้าหน้าที่ไฟแนนซ์ไปจัดให้ถึงบ้าน เอกสารครบ สาม วันอนุมัติถ้าลูกค้าไม่สะดวกมานะคะ น้องเอก็มีบริการส่งให้นะคะ ลูกค้า นี่เลยจ้า ทักสอบถามกันเข้ามาได้นะคะ ใครไม่มั่นใจนะคะ ก็สามารถ พาช่างเข้ามาดูได้นะคะ มีเพื่อนเป็นช่างก็พาช่างเข้ามาดูได้นะคะ รถน้องเอมีเยอะนะคะ ไม่ได้มีแค่ คันสองคันนะคะ เราเน้นขายรถใหญ่อยู่แล้วค่ะ ลูกค้า เราเน้นขายรถใหญ่อยู่แล้วนะคะ มีให้เลือกหลายคันนะคะ รถตู้เราก็มีทั้ง หน้าสั้นหน้ายาวนะคะ ลูกค้า อ่ะ นี่เลยค่ะ วนให้ดูรอบคันนะคะว่าสวยงามขนาดไหนนะคะ เป็นเครื่อง สามจุดศูนย์ จี นะคะ แวนจูรี่ ปี สองพันสิบแปด นะคะ เจ็ดแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทค่ะลูกค้า สามารถทำป้ายเหลืองได้นะคะ ใครที่จะไปทำป้ายเหลืองเราก็มีธนาคารรองรับนะคะ ป้ายเหลือง ลูกค้าเซ็นสัญญาเสร็จออกรถไปไม่เกิน สี่สิบห้า วันนะคะ ก็สามารถไปดำเนินการติดต่อป้ายเหลืองได้เลยนะคะ มัดจำเล่มได้นะคะ ก็จะมี ค่ามัดจำเล่มอะไรต่างๆ ถ้าเกิดใครไม่เข้าใจนะคะ ก็สามารถปรึกษาเซลล์เอโดยตรงได้เลยนะคะ ลูกค้า ปรึกษากันเข้ามาได้นะคะ ขั้นตอนต่างๆนะคะ ในการมัดจำเล่ม ขั้นตอนการจัดไฟแนนซ์นะคะ ปรึกษากันเข้ามาได้ออกได้ทุกจังหวัดของประเทศไทย ไม่ว่าคุณจะอยู่จังหวัดไหนของประเทศไทยนะคะ โทรตรงที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สี่ ห้า เก้า แปด เก้า สอง ห้า หก นะคะ ออกได้ทุกอาชีพค่ะ ค้าขายนะคะ หรือว่าพนักงานเงินเดือนเจ้าของสวน ถ้าอยากเป็นเจ้าของรถ เวนจูรี่คันนี้หรือว่ารถตู้นะคะ ก็สามารถออกได้นะคะ ทุกท่านเลยนะคะ คันนี้เป็นปี สองพันสิบแปด นะคะ เจ็ดแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะคะ หรือใครอยากได้เป็นรถตู้นะคะ น้องเอก็มีให้นะคะ เป็นเครื่อง สามพัน ทั้งหมดเลย มีทั้งเกียร์ธรรมดาเกียร์ออโต้นะคะ ลูกค้า นี่เลยค่ะ เดี๋ยวพาไปชมด้านหน้าตรง ของเหลวกันสักนิดนึงนะคะว่า เราทำอะไรให้บ้างแล้ว ช่วงหน้าสวยกิ๊กหรือเปล่านะคะ เดี๋ยวน้องเอจะพาไปชมกันนะคะ มาเลยค่ะ ของเหลวเราถ่ายให้เรียบร้อยนะคะ น้ำมันเครื่องก็ถ่ายให้วิ่งยาวๆไปเลย หนึ่งหมื่น กิโลนะคะ อ่ะมาเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูด้านหน้ากันนะคะ ว่าหัวน็อตจะเดิมไหมนะคะ เปลี่ยนถ่ายอะไรให้บ้างนะคะ ในส่วนของด้านหน้าค่ะ ลูกค้าเปิดมาเลยนะคะ หัวน็อตด้านหน้าทุกตัวนะคะ ไม่มีรอยขยับนะคะ สังเกตได้เลยว่าหัวน็อตตรงด้านหน้านะคะ เกลียวไม่แตกก็คือลูกค้าจะได้รถเดิมแน่นอนค่ะ หัวน็อตช่วงหน้านะคะ ทุกตัว หัวน็อตไม่มีรอยขยับนะคะ ลูกค้าเครื่องหมายมอกมีมาให้ครบนะคะ เปลี่ยนถ่ายของเหลวให้เรียบร้อยแล้วค่ะ ลูกค้านี่นะคะสำหรับรถตู้รถเวนจูรี่คันนี้นะคะ เราถ่ายน้ำมันเครื่องให้นะคะ ใครที่ออกรถเดือนนี้ไปนะคะ สามารถเอากลับมาถ่ายน้ำมันเครื่องฟรีได้อีกหนึ่งครั้งนะคะ หนึ่งหมื่น กิโลนะคะ จัดโปรไปเลยจุกๆนะคะ ดอกเบี้ยเริ่มต้น สามจุดเก้าเก้า นะคะ โปรขับฟรี สาม เดือนยังมีให้ค่ะลูกค้า ท่านใดที่สนใจนะคะ สามารถโทรตรงที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สี่ ห้า เก้า แปด เก้า สอง ห้า หก นะคะ ถ่ายรูปไว้แล้วทุกมุมนะคะ ขอรูปเพิ่มเติมได้เลยนะคะ ปรึกษายอดจัดยอดผ่อนได้นะคะ หมายเลขเครื่อง หมายเลขคัดซีนะคะคือตรงตรงเลยค่ะลูกค้า นี่นะคะลูกค้า ฝากระโปรงเดิมนะคะ ฝาปิดเดิมๆ ไม่มี ไม่มีการเปลี่ยนหรือขันน็อตมานะคะ ซูมกันดูได้ทุกจุดเลยนะคะ ที่สำคัญรถของเรายังตรวจรถโดนใจนะคะ อยู่ในเว็บไซต์รถโดนใจ ห้าดาวแน่นอน ไม่ว่าจะเป็นคานนะคะ ช่วงล่างต่างๆ ก็คือลูกค้าได้รถเดิมๆแน่นอนนะคะ ลูกค้า นี่เลยจ้ะ ให้ดูกันได้นะคะ โปร่งใสรับประกันเครื่องยนต์กับเกียร์ให้นะคะ ลูกค้า สอง ปีหรือ สองหมื่น กิโล อย่างใดอย่างหนึ่งถึงก่อน ถ้าลูกค้าตรวจเจอนะคะ รถ พลิกคว่ำน้ำท่วมมานะคะ สามารถนะคะ เอามาคืนได้เลยค่ะ รับซื้อคืน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มนะจ๊ะ ดวงไฟใสแจ๋วนะคะ ไฟตัดหมอกใช้ได้ ไฟทุกดวงสภาพดีค่ะลูกค้า เอาละค่ะ ใครสนใจนะคะ แวนจูรี่คันนี้นะคะ ปี สองพันสิบแปด เครื่อง สามจุดศูนย์ จี นะคะ จัดมาให้ในราคา เจ็ดแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทค่ะลูกค้านะคะ มีสี่สาขาทั่วประเทศไทยนะคะ กรุงเทพ สุราษฎร์ บุรีรัมย์นะคะ ลูกค้า ของเราเป็น บริษัทใหญ่นะคะ เน้นขายรถใหญ่โดยเฉพาะเลยนะคะ ใครที่ตามหาแวนจูรี่รถตู้นะคะ ของเราเป็นศูนย์รวมรถตู้ที่ใหญ่ที่สุดในภาคใต้นะคะ คัดรถเดิมเกรด เอ มาให้นะคะ สำหรับเอกสารที่ใช้ขึ้นอยู่กับอาชีพนะคะ ประวัตินะคะ ก็ขึ้นอยู่กับอาชีพเหมือนกันนะคะ เงินดาวขึ้นอยู่กับประวัติเครดิต แล้วก็อาชีพเอกสารที่ยื่นนะคะ เพราะฉะนั้นใครสนใจรุ่นไหนสเปคไหนก็ขอกันเข้ามาได้นะคะ ลูกค้า ทำอาชีพอะไรมีประวัติการผ่อนไหมนะคะ ลูกค้าก็ปรึกษากันเข้ามาได้นะคะ เงินดาวขึ้นอยู่กับประวัติเครดิต แล้วก็รายได้ที่ยื่นนะคะ ลูกค้า ประวัติดีรายได้พอก็ออกรถเริ่มต้น หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ ลูกค้า ใครที่สนใจจะเอาไปทำป้ายเหลืองป้ายฟ้า หรือว่าเอาไป รับส่งนักเรียนนะคะ ก็สามารถทักทายปรึกษากันเข้ามาได้นะคะสำหรับรถตู้เราก็จะมีเกียร์ธรรมดานะคะ เกียร์ออโต้เบาะเดิมโรงงานสี่แถวเบาะ วี ไอ พี ลูกค้าอยากได้สเปคไหนนะคะ แจ้งเซลล์เอได้เลยนะคะ นี่เลยค่ะ ก็จะมีทั้งแวนจูรี่ปี สิบแปด สิบเก้า นะคะ ลูกค้า รถตู้ก็จะมีเกียร์ธรรมดากับเกียร์ออโต้นะคะ มีให้เลือกหลายคันค่ะ อย่างคันนี้นะคะ ก็เป็นสีขาวนะคะ เกียร์ธรรมดา แล้วก็ในส่วนของคันนี้ก็จะเป็นปี สิบเก้า เกียร์ธรรมดานะคะ เบาะ วี ไอ พี สามแถวราคา แปดแสนเก้าพัน บาทค่ะลูกค้า ถัดมานะคะ ก็จะมี คันนี้เป็นปี สองพันสิบแปด นะคะ ปี สองพันสิบแปด เกียร์ธรรมดาเบาะ วี สามแถว แปดแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ลูกค้าอยากได้สเปคไหนประมาณไหนก็แจ้งได้เลยนะคะ คันนี้เป็นปี สองพันสิบเก้า ค่ะ เบาะ วี สามแถวนะคะ ไมล์ เก้าหมื่นสี่พัน ราคา เจ็ดแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท เดี๋ยวให้ดูภายในสักนิดนึงนะคะ ลูกค้า เบาะ วี สามแถวก็จะประมาณนี้นะคะ เบาะ V มันจะมี จะมีทั้งเบาะเก้าที่นั่งนะคะ แล้วก็ แปดที่นั่งนะคะ คันนี้จะเป็นแปดที่นั่ง เน้นเบาะใหญ่ๆนะคะ อุปกรณ์เสริมมีให้ที่ทุบกระจกมีให้นะคะ ถังดับเพลิงมีให้ นี่เลยจ้า พิกัดน้องเออยู่จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะ มีสี่สาขาทั่วประเทศนะคะ กรุงเทพสุราษฎร์บุรีรัมย์นะคะ คันนี้เป็นเกียร์ออโต้ปี สองพันสิบแปด นะคะ เกียร์ออโต้ปี สิบแปด จะอยู่ที่ แปดแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทค่ะลูกค้า แปดแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ เบาะ วี สามแถว ส่วนคันนี้นะคะจะเป็นปี สองพันสิบเจ็ด เบาะเดิมโรงงานสี่แถวนะคะ ปี สองพันสิบเจ็ด เบาะเดิมโรงงานสี่แถว หกแสนเก้าหมื่นแปดพัน บาทนะคะ เบาะเดิมโรงงานสภาพไหน มาชมกันเลยค่ะ นี่นะคะเป็นเบาะนะคะ ผ้า สี่แถวนะคะ ใครจะเอาไปรับส่งนักเรียนนะคะ หรือว่าทำทัวร์ท่องเที่ยวนะคะ คุ้มสุดๆเลยนะคะ ลูกค้า ป้ายแดงล้านกว่าของเราราคา หกแสนเก้าหมื่นแปดพัน บาทนะคะ ตัดสินใจกันได้เลยจ้ะลูกค้า รับประกันทุกคันนะคะ เครื่องยนต์กับเกียร์ให้ทุกคันเลยนะคะ จัดไฟแนนซ์ฟรีทั่วประเทศไทยนะคะ จองออนไลน์เข้าบัญชีบริษัทสามพันบาทนะคะ
หนึ่งแก้วอาสิบหกผู้ต้องสงสัย
จัดไฟแนนซ์ฟรีทั่วไทยค่ะ ใครไม่สะดวกมาเราบริการจัดให้ถึงบ้านนะคะ ลูกค้า
ต้องสงสัย
เตรียมเอกสารรอได้เลยนะคะ เราจะมีเจ้าหน้าที่แบงค์นะคะไปจัดให้ถึงบ้านนะคะ
เกี่ยวกฎหมาย
เอกสารครบสามวันอนุมัติ ถ้าลูกค้ายังไม่สะดวกมานะคะ ถ้ายังไม่สะดวกมาน้องเอก็มีบริการนะคะ ส่งรถถึงบ้านกันเลยทีเดียวนะคะ เพราะฉะนั้นสนใจสเปคไหนแบบไหนนะคะ
ช่างมาดูรถ
ปรึกษาได้นะคะ คันนี้สีขาวปี สองพันสิบแปด เกียร์ธรรมดานะคะ เจ็ดห้าเก้า ค่ะ คันนี้ เจ็ดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ
ตอนรับ
เบาะ วี ไอ พี สามแถว
ลูกค้า ชั่นรถด้วย
นี่เลยจ้ะ
ใครที่มีเสื้อนอกที่ไม่ใช่เสื้อสี
คุยง่ายใจดีค่ะลูกค้า สามารถทักมาคุยมาสอบถามกันได้
อะไร
เช็คเงินดาวน์ยอดผ่อนก่อนได้เลยนะคะ
ใจ มั่ง อ่ะ
ในส่วนของหน้ายาวน้องเอก็มีนะคะ
หมายถึงว่าเสื้อ
ให้แกล้งมาเป็นลูกค้า
เช็คเงินดาวน์ยอดผ่อนก่อนได้เลยนะคะลูกค้า
อ๋อ เข้าใจเข้าใจ
โทรตรงมาที่เบอร์ศูนย์เก้าสี่ห้าเก้าแปดเก้าสองห้าหก
เรามาทำเป็นลูกค้า
สนใจคันไหนรีบทักทายมาเลยจ้า
ให้คนอื่นไป